มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพเส้นทางพายุฤดูร้อนเคลื่อนตัวถล่มพื้นที่เสี่ยง วันที่ 7 เมษายน 2566 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศลาวแล้วก็ประเทศเวียดนามตอนบนแล้วนะคะ คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ในวันที่ 7 เมษายน 2566 จากนั้นจะแผ่เข้ามาปกคลุมทางภาคตะวันออกภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคเหนือตามลำดับค่ะ ส่งผลทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย และทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ซึ่งมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่ประเทศไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะ ลักษณะเช่นนี้นะคะ จะทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง แล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะคะ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีผลกระทบนะคะ วันที่ 7 เมษายน 2566 ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มหาสารคาม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางจังหวัดลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ส่วนภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ